วินัยคือคำสั้นๆ แต่โคตรยิ่งใหญ่ วินัยคือการทำในสิ่งที่ควรทำแม้ในวันที่เราไม่อยากทำ มันคือการตื่นเช้าในวันที่ง่วงที่สุด มันคือการลงมือทำต่อแม้ไม่มีใครเห็นหรือปรบมือให้ มันคือการซื่อสัตย์กับเป้าหมายตัวเองแม้จะยากหรือช้าแค่ไหน ทำไมมันยิ่งใหญ่น่ะหรอ เพราะคนส่วนใหญ่แพ้ตรงที่ไม่ทำต่อ คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ให้กับความขี้เกียจความเบื่อความเหนื่อย แต่วินัยคือเกราะป้องกันให้เราฝ่ามันไปได้ มันไม่ทำให้เราเก่งทันที แต่มันจะพาเราไปถึงฝั่งเสมอ คนที่มีวินัยไม่ต้องเก่งที่สุดตั้งแต่เริ่ม แต่จะชนะคนที่เก่งกว่าแต่ขาดวินัยในระยะยาว เพราะความสำเร็จไม่ได้มาตามอารมณ์ แต่มาตามสิ่งที่เราทำซ้ำทุกวัน มันไม่ใช่แค่การตื่นเช้า มันไม่ใช่แค่ทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แต่มันคือเครื่องจักรที่สร้างชีวิตใหม่ให้คุณ คุณอยากเปลี่ยนชีวิตไหม อยากรวยขึ้นไหม อยากเก่งขึ้นไหม อยากเป็นคนที่ตัวเองเคยอิจฉาไหม ถ้าใช่คุณต้องเริ่มจากวินัย เพราะคนที่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาแพ้ตัวเองทุกวัน แพ้ตอนง่วงจนไม่ยอมลุก แพ้ตอนเบื่อจนไม่ยอมทำต่อ แพ้ตอนเจออุปสรรคแล้วบอกว่าไว้ค่อยเริ่มใหม่ แต่คนที่ชนะ เขาไม่รอแรงบันดาลใจ เขาไม่สนใจว่าอยากหรือไม่อยากทำ เขาแค่ทำต่อทุกวัน วินัยคือพลังลับที่เปลี่ยนชีวิตเงียบๆ วันแรกคุณยังไม่เห็นผล สัปดาห์แรกยังไม่มีใครสนใจ เดือนแรกบางทีคุณอาจท้อ แต่ถ้าคุณทำต่อ คุณจะตื่นมาวันหนึ่งแล้วพบว่า คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ลองมองรอบตัว คนที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้ทำเพราะอารมณ์ดี แต่ทำเพราะวินัยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา อยากเปลี่ยนชีวิตต้องชนะตัวเองก่อน อย่ารอให้ใครมาผลัก อย่ารอให้โลกเข้าใจ เริ่มเลยวันนี้ซ้ำๆทุกวัน จนวินัยกลายเป็นนิสัย นิสัยกลายเป็นตัวตน แล้วตัวตนนั้นจะพาชีวิตคุณไปยืนอยู่ในที่ที่คุณเคยฝัน แล้ววันหนึ่งคุณจะหันกลับมามองตัวเองและพูดว่า ชีวิตเราเปลี่ยนได้ เพราะเราชนะตัวเองด้วยวินัย เวลาพูดถึงวินัยเรามักนึกถึงคนที่ชีวิตดูประสบความสำเร็จมากๆ แต่จริงๆ แล้วเขาก็เคยเป็นคนธรรมดาแหละแค่มีวินัยต่อเนื่องยาวนาน ยกตัวอย่างอีลอน มัสก์เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่โตในประเทศเล็กๆ อย่างแอฟริกาใต้ ตอนเด็กๆอีลอนเป็นเด็กขี้อายไม่ค่อยมีเพื่อนแถมโดนเพื่อนแกล้งบ่อย ชีวิตในโรงเรียนไม่ได้สวยหรูเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือเขาขยันอ่านหนังสือแบบบ้าคลั่ง บางวันอ่านหนังสือได้นับสิบสิบชั่วโมง เขาอ่านตั้งแต่สารานุกรม ไปจนถึงหนังสือวิทยาศาสตร์การ์ตูนไซไฟและวิศวกรรม นี่คือวินัยเล็กๆ ตั้งแต่เด็กที่ทำให้เขามีคลังความรู้ในหัวเยอะกว่าคนทั่วไป พอโตขึ้นมาเขาอยากไปอยู่ที่อเมริกาเพราะเชื่อว่า ที่นั่นคือดินแดนแห่งโอกาสสำหรับคนที่อยากสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ เขาเริ่มเรียนต่อด้านฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์ แต่สิ่งที่เขาคิดตลอดคือ อยากทำสิ่งที่เปลี่ยนโลกจริงๆ ช่วงเริ่มสร้างธุรกิจแรกๆ เขาเริ่มจากทำบริษัทชื่อ Zip2กับน้องชายเป็นเหมือนแผนที่และไกด์ออนไลน์สำหรับสื่อ ตอนนั้นเขาแทบไม่มีเงิน เขาเช่าออฟฟิศเล็กๆทำงานทั้งวันทั้งคืน กลางคืนก็นอนบนโซฟาในออฟฟิศอาบน้ำที่ฟิตเนสใกล้ๆ นี่คือวินัยและความอดทนล้วนๆ เพราะถ้าไม่มีวินัยแบบนี้เขาคงล้มเลิกไปนานแล้ว สุดท้าย Zip2ถูกขายให้ Compaq ในราคาประมาณ 300 ล้านเหรียญ ได้เงินครั้งแรกแต่เขาไม่ได้เอาไปใช้ชีวิตหรูหรา เขาเอาเงินมาลงทุนสร้างบริษัทใหม่ทันทีคือ X.com ซึ่งต่อมากลายเป็น PayPal แล้ว PayPal ก็ถูกขายให้ eBay ได้กำไรไปอีกหลายร้อยล้าน จุดเปลี่ยนชีวิต ลงทุนในความฝันใหญ่ๆ คนส่วนใหญ่ได้กำไรขนาดนี้คงไปใช้ชีวิตสบายๆ แต่มัสก์กลับทำตรงข้ามเขาเอาเงินเกือบทั้งหมดไปทำเทสลาและ SpaceX Tesla รถยนต์ไฟฟ้าที่คนทั้งโลกตอนนั้นไม่เชื่อว่าจะรุ่ง SpaceX บริษัทอวกาศที่ตั้งใจส่งคนไปดาวอังคาร และนี่คือช่วงที่ชีวิตเขาเหมือนอยู่ริมหน้าผา เพราะทั้งเทสลาและ SpaceX แทบจะล้มละลาย SpaceX ยิงจรวดล้มเหลวติดต่อกันถึง 3 ครั้ง เงินเขาเหลือน้อยจนเกือบต้องเลือกว่าจะช่วยบริษัทไหนต่อ แต่เขาเลือกไม่ยอมแพ้และลงมือทำต่อทุกวัน ปี 2008 เขาเกือบหมดตัว แต่ยังคงตื่นเช้ามาทำงานวันละ 16 ถึง 18 ชั่วโมง เขาตรวจทุกขั้นตอนเองลงไปดูการผลิตจรวดเอง และในที่สุดการยิงครั้งที่ 4 ของ SpaceX ก็สำเร็จ NASA เห็นศักยภาพและเซ็นสัญญาหลายพันล้านให้เขา เทสลาก็เหมือนกันเขาใช้วินัยและการทำงานแบบไม่หยุดพัก คอยผลักดันทีมงานทุกวันแก้ปัญหาทีละจุด สุดท้ายเทสลากลายเป็นผู้นำรถไฟฟ้าของโลก สรุปให้ฟังง่ายๆ ชีวิตของอีลอน มัสก์ไม่ได้สำเร็จเพราะโชค ไม่ใช่เพราะฉลาดที่สุดในโลก แต่เพราะเขามีวินัยและความพยายามแบบสุดขั้วทำต่อเนื่องยาวนานหลายปีแม้จะเหนื่อยท้อและใกล้ล้มเหลวหลายครั้ง นี่คือเหตุผลที่ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ใช้วินัยเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง คำถามนี้อาจจะแรงหน่อยนะ แต่มันจะเป็นกระจกให้เราได้มองเห็นตัวเอง เพราะความจริงคือคนเรารู้หมดแหละว่าต้องทำอะไรถึงจะดีขึ้น รู้ว่าต้องตื่นเช้ารู้ว่าต้องออกกำลังกายรู้ว่าต้องทำงานต่อเนื่อง แต่ปัญหาคือเราทำต่อได้ไหม นี่แหละ คือบททดสอบของวินัยจริงๆ วินัยไม่ใช่เรื่องของใครหรอกมันเป็นเรื่องของตัวเราเอง มันคือคำตอบของคำถามว่า วันนี้คุณทำสิ่งที่ควรทำครบแล้วหรือยัง คุณซื่อสัตย์กับเป้าหมายตัวเองจริง ๆ หรือเปล่า และถ้าถามกลับไปว่าเรามีวินัยมากพอหรือยัง ลองสังเกตชีวิตตัวเองง่าย ๆ เลย เป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว สิ่งที่บอกว่าจะทำทุกวันเราทำครบกี่วัน เรื่องที่เราฝันอยากสำเร็จเราเดินเข้าใกล้มันจริง ๆ หรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง ก็ไม่เป็นไร เพราะวินัยไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้เรามันเป็นสิ่งที่สร้างได้ เริ่มจากชนะตัวเองวันละเรื่องเล็กๆก่อน ตื่นให้ตรงเวลาทำสิ่งที่ตั้งใจไว้แม้ไม่อยากทำ เก็บชัยชนะเล็กๆเหล่านี้ทุกวัน แล้ววันหนึ่งคุณจะหันกลับมาบอกตัวเองได้เต็มปากว่า ใช่ ฉันมีวินัยมากพอแล้ว